สรุปรายการทั้งหมดจากราคาที่ทำตัวจี๊ดไปของคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลืมนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกไขข้อข้องใจทั้งหมดเลยว่าทำอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่แต่ต้องขอขอบคุณครับสนับสนุนช่วงโดย Honda บางเขน Nexter by Squad Racing Team นะครับผมอ่าประมาณนี้นะต้องบอกเลยว่าเราก็เริ่มมีทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนกับเราแล้วนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะไปชมเลยแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้าง มารายการทั้งหมดนะครับจากที่เราได้ปลุกปั้นเจ้าตัวจี๊ดไปตั้งแต่สภาพรถเดิมๆต้องบอกว่ารถเนี่ย Brio คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมซื้อมาสองปีกว่าแล้วนะครับแล้วซึ่งเป็นรถให้กับทางช่างเนี่ยไว้วิ่งอะไหล่นั่นเองนะแล้วเบื้องต้นเลยในปีนี้ผมมีความตั้งใจว่าผมจะแข่งรถนะเนาะแต่ก่อนที่เราจะแข่งรถเนี่ยเราจะทำรถให้มันเป็นสภาพ track day ขึ้นมาก่อนนะครับผมโดยมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนกันบ้างก็ดูกันจากในคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดทั้งหมดให้ดูแล้วกันว่าการลงทุนทั้งหมดล่าสุดเนี้ยเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วแต่ละคลิปเนี่ยมียอดอะไรเพิ่มมาบ้างอะไรประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ปรับปรุงดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับก็ในส่วนของตัวจี๊ดเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ปั๊บซื้อมานะครับในเรื่องของเกียร์ นะครับเกียร์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นลูกลูกเกียร์นะครับปั๊มคลัตช์บนล่างนะครับขาเบรกขาคันเร่งขาคลัตช์นะครับแล้วก็แท่นเครื่องนะครับผมในส่วนส่วนหนึ่งนะครับก็ในเซตเซตนี้เลยเนี่ยคร่าวๆนะอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่น นิดๆนะฮะแต่ว่าอย่างที่ปั๊บบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จากเกียร์ออโต้ไปเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าหารถสองคันมาโยกโยกของสับหากันดีกว่านะครับจะจบมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยคือในเรื่องของระบบสายไฟที่อยู่ในคอนโซลนะครับเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดามันจะไม่เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาเกียร์ธรรมดามาใส่เนี่ยก็แนะนำว่าต้องเปลี่ยนพวกชุดสายไฟคอนโซลด้วยแล้วก็ชุดกล่อง อี ซี ยู ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ต่อมาในส่วนของเต้นลูกเต้น Limited Slip นะครับของผมเป็น เอ ที เอส นะลูกนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น เหมือนกันนะครับผมคร่าวๆนะต่อมาเรื่องคลัชนะครับคลัชเนี่ยของปั๊บเองก็จะใช้ flywheel เดิมจะมีหวีกับผ้าคลัตช์นะครับแค่สอง สองอย่างนี้แล้วก็มาปรับหน้าคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนใหม่นั่นเองนะครับผมในเซตของระบบคลัตช์เนี่ยในรวมจนถึงปรับหน้าคลัตช์แล้วรวมลูกปืนแล้วนะจบอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผม เจ็ดพัน เจ็ดพัน นิดหน่อยนะครับบวกลบประมาณนี้นะครับต่อมาก็รื้อภายในนะครับรื้อภายในเสร็จปุ๊บเพื่อเราเตรียมรถจะไปทำ roll bar นั่นเองเอ่อในส่วนของ roll bar ผมทำเป็น roll cage นะครับ roll cage เนี่ยก็คือเป็นหกจุดนะก็จะมี ตรงข้างหน้าคนขับข้างหลังนะครับแล้วก็ข้างหลังท้ายเลยนะครับผมก็ในเซ็ตของปั๊บเนี่ยมันจะมีในเรื่องของทำ roll cage กับ roll bar ทั่วไปไม่เหมือนกัน roll bar ทั่วไปคือสามารถร้อยน็อตถอดออกได้นะครับแต่ถ้าเป็น roll cage เนี่ยคือเชื่อมติดกับตัวตัวถังรถเลยแบ่งแยกเป็นสองราคาแล้วกันถ้า roll cage รถปั๊บเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับผมแต่ก็อยู่ที่ร้านค้าหรือว่าอยู่ที่ที่ร้านต่างๆนะแต่ของปั๊บก็มีความพิเศษอยู่จริงๆมันจบอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า รถที่เป็น roll bar ธรรมดานะครับเป็นแบบร้อยน็อตธรรมดาร้อยน็อตที่พื้นแล้วก็ร้อยน็อตข้างบนหัวด้วยเนี่ยก็สตาร์ทตั้งแต่หมื่นกลางๆขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมก็รวมทำทรงทำสีแล้วเป็นเสร็จก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะต่อจาก roll bar เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปอู่สีซึ่งรถปั๊บเองเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของประตูบุบนิดนึงนะเป็นรอยลักยิ้มเอ่อทั้งสองฝั่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจุกจิกจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไปทำที่ออโตกัสเบื้องต้นเลยของตัวรถเนี่ยทำสีแล้วก็แก้เรื่องบุบเนาะแล้วก็ลอก film coat นะครับลอกไอ้ตัว damp ออกด้วยเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วรวมทำสีภายในทำสี roll bar แก้ภาษีประตูนู่นนี่นั่นจุกจิกจุกจิกก็จบอยู่ประมาณ สองหมื่น เหมือนกันนะครับ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆเหมือนกันเพราะว่าเราต้องยกกระจกออกด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสไลด์รถกลับมาอีกพันกว่าบาทครับกลับมาที่ร้านนะฮะก็พอกลับมาที่ร้านแล้วเนี่ยปั๊บเองก็ได้ทำช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบูทปีกนกลูกหมากปีกนกนะครับคันชักต่างๆนะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดช่วงล่าง reset นับหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับผมรวมจนถึงลูกปืนล้อด้วยนะครับผมในส่วนของชุดช่วงล่างนะชุดช่วงล่างเนี่ยเบื้องต้นเลยถ้าอย่างรถลูกค้าทั่วๆไปชุดเซ็ตข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ประมาณไม่ข้ามหมื่นสองแต่ว่าอย่างรถปั๊บเนี่ยจบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น หน่อยเหมือนกันเพราะว่าจะมีในเรื่องของลูกปืนล้อหน้าลูกปืนล้อหลังนะครับแล้วก็มีมีในเรื่องของการ overhaul เบรกอ่ะพูดมาต่อถึงเรื่องเบรกนะครับช่วงล่างก็จบแล้วเนาะประมาณ สองหมื่น หน่อยต่อมาในเรื่องของเบรกนะครับเบรกของปั๊บเองเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเอ่อปั๊บใช้เบรกของแจ๊สนะครับผมเบรกของแจ๊สซึ่งมันจะปั๊มจะกว้างกว่านิดนึงใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับผ้าเบรกก็จะใหญ่กว่าหนากว่านั่นเองนะครับซึ่งปั๊บเลยก็มองว่าเออไหนๆก็ทำแล้วก็ overhaul เบรกไปเลยทั้งสี่ล้อนะครับเราเล่นการทำการล้างเปลี่ยนซีลลูกสูบข้างในให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็เพิ่มสายถักเข้าไปด้วยถ้าในส่วนของ overhaul เบรกก็จะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับแล้วก็ในส่วนของสายถักเบรกหน้าหลังเนี่ยก็อยู่คร่าวๆ ห้าพัน นะสี่เส้นนะครับประมาณ ห้าพัน นะถ้าจำไม่ผิดราคาอยู่บวกลบนะอันนี้ผมพูดถึงราคาขายเลยนะไม่ใช่ราคาผมนะ <laughs> เออผมบอกเผื่อไว้เฉยนะอันนี้คือราคาขายที่ทุกท่านอาจจะไป manage รถตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นราคากลางที่ลูกค้าอาจจะไปดูที่อื่นมาถ้าได้ถูกกว่าก็โชคดีไปได้แพงกว่าคุณก็ลองมาดิฟเอาแล้วกันว่าตรงไหนที่เหมาะสมสำหรับรถของท่านเองนะครับผมต่อมา ในส่วนของผ้าเบรกกับจานเบรกปั๊บได้จาก Nexter นะครับผม Nexter ก็ดูแลให้กับเราอยู่แล้วตลอดปีตลอดการแข่งขันดีกว่าต้องว่าอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นเบรกตัว Race นะครับแล้วก็จานเบรกเป็นตัว Pro Spec นั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าถ้าท่านผู้ชมทั่วไปจะมันก็อาจจะวิ่ง track day คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่กับตัว Race นะครับแต่ปั๊บเองเนี่ยซื้อตัว Race ไปเลยทีทีเดียวมันจบกว่านั่นเองเพราะว่าปั๊บจะได้ไปใช้ต่อในสนามหน้านะครับหรือว่าไปซ้อมครั้งหน้านั่นเองนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้คือรถแข่งแล้วเราก็ตั้งใจแล้วความมั่นใจของเราคือเราจะเอาไว้วิ่งสนามอย่างเดียวแล้วเหมือนกันไม่มีไม่มีกลับมาเป็นรถเดิมแล้วนะนะแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันเผื่อว่าใครที่อยากได้ภายในหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของ Brio รถผมนะครับจากเดิมๆนะครับก็อยากได้ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามาแล้วการขายขายครับขี้เกียจเก็บนะครับแม่งรกเต็มไปหมดเลยในห้องเก็บของนะฮะก็ประมาณนั้นนะในส่วนของผ้าเบรกจานเบรกถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทั่วไปนะครับจะแค่วิ่งธรรมดาผมแนะนำว่าใส่ตัว Mil Spec ก็พอ Mil Spec ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับคู่หน้านะครับจานเบรกก็จะเจียเอาของเดิมเจียเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจานใหม่ก็ได้จานใหม่ก็ตกมีตั้งแต่ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปนะครับอยู่ที่เลเวลของยี่ห้อนั้นๆละกันนะครับผมส่วนผ้าเบรกหลังผมใช้ผ้าเบรกเดิมนะครับก็ใช้ดีมากไม่ได้เดี๋ยวแม่งล็อก <laughs> นะครับส่วน arm หลังนะครับ arm หลังคันนี้จังหวะที่มีมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเป็นดิสเบรกนะเพราะเดิมแล้วเนี่ยของ Brio มันเป็น drum เนาะผมเปลี่ยนยก arm หลังเลยนะครับมันเป็นของดิสตอนนี้ก็คือเป็นของ Jazz จี อี นั่นเองชุด arm หลังรวมดิสหลังเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับในชุดของแพรหลังนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ต่อมาก็เป็นโช้คครับผมโช้คเนี่ยก็ปั๊บเลือกใช้แคริเบียนต้องบอกเลยว่าทางเจ้าของแคริเบียนเนี่ยกับปั๊บเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซี้กันนะครับผมก็เลยได้ทำการพูดคุยกันว่าเออเฮ้ยในปีนี้ผมจะแข่งรถเนี่ยเอ่อมีอะไรที่อยากจะทำร่วมกันไหมทางเจ้าปาล์มเองนะครับแคริเบียนก็เป็นคนบอกเองเลยเฮ้ยพี่ผมอยากจะสปอนเซอร์นะอะไรเงี้ยแบบอยากจะดูแลให้ในส่วนของโช้คนะครับหลายคนถามปั๊บมาเสมอว่าเฮ้ยโช้คมันจะไหวไหมเฮ้ยโช้คมันจะดีพอหรือเปล่านะครับคือโช้คเนี่ยต้องบอกเลยว่าแคริเบียนเนี่ยทำมาเหมาะสำหรับรถบ้านและรถซิ่งบนท้องถนนทั่วไป แต่ว่าคือด้วยความที่เราคุยกันแล้วค่อนข้างคลิกกันพอสมควรปาล์มเลยบอกว่าพี่ผมพร้อมมันจะพัฒนาเพิ่มไปโดยที่มีรถผมและตัวปั๊บเองเนี่ยเป็นการทดลองเพื่อนำมาพัฒนาให้กับแคริเบียนให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับอาจจะมีสเปคพิเศษเพิ่มขึ้นมาที่เป็นสเปค racing สำหรับปั๊บเองเงี้ยแบบปั๊บทำขึ้นมาจนทุกอย่างได้ทดสอบทดลองแล้วสามารถวิ่งสนามได้จริงอาจจะมีสเปคที่สูงขึ้นมาสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่อยากจะนำไปแข่งขันหรือว่าเอาไปใช้จริงก็ได้เหมือนกันนะเออก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโช้คถ้าเกิดว่า track day ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมความติดตั้งแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นราคาขายที่ทางร้านเราขายแล้วก็รับประกันสองปีด้วยไม่จำกัดระยะทางนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใน ในส่วนของ modify อันนี้เดี๋ยวคอยติดตามชมกันตอนต่อไปแล้วกันเพราะว่าเอ่อมันมีเรื่องที่ต้องแก้ไขอยู่พอสมควรในส่วนส่วนตัวที่ปั๊บต้องการนะครับผมก็เดี๋ยวคอยดูตอนตอนต่อไปแล้วกันนะต่อมาก็ล้อยางครับถ้าในส่วนของ Brio เนี่ยปั๊บมีล้อเก่าปั๊บอยู่แล้วก็เลยเอามาใส่แต่ว่า Brio ข้อจำกัดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรเกินกว้างเจ็ดนะครับแล้วก็ offset เนี่ยควรที่จะอยู่ประมาณสี่สิบเท่านั้นเพราะว่าซุ้มหลังเนี่ยค่อนข้างจะติดนะครับแต่ว่าครั้งนี้ใส่ไปก็ฝืนเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเลยอยากได้ทรงสวยครับแล้วก็ล้อที่เราใส่มันเป็นเอ็นไกนะครับมันเป็นกว้างเจ็ดออฟสามสิบหน้าหลังเลยนะครับข้างหลังมันก็เลยกดได้ไม่เตี้ยมากมันก็เลยแบบรถมันเลยต้องโยงโยงอยู่ท่านั้นนะครับผมก็ล้อก็น่าจะเป็นประเด็นทั่วไปครับลูกค้าอาจจะใส่ล้อซิ่งมาล้ออะไรก็ได้ครับก็ลองดูในเรื่องของการจัด fitment พร้อมคู่กับล้อยางไปแล้วกันอันนั้นก็เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่สองหมื่นมั้งหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะมือหนึ่งอะเนาะยางก็ยางที่แบบเป็น radial ใช้งานทั่วไปก็ได้ศูนย์จุดสี่อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น ที อาร์ วัน อะไรเงี้ยก็ใช้งานได้เหมือนกันหรือจะเป็นโยโกฮาม่าที่เป็นตัวธรรมดาก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใส่ยางซิ่งมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกก็แค่นั้นเองตามงบประมาณครับผมต่อมาก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับผมท่อไอเสียเนี่ยคือซึ่งทางพี่เพชรจากเพชรเนาะเป็นคนทำให้ปั๊บในวันนั้นนะครับในส่วนของท่อไอเสียเราเดินใหม่ตั้งแต่ header ไปจนถึงปลายหลังเลยซึ่งปลายหลังก็อย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บมีปลายอันตัวตัวจิ๋วอะเอออันนั้นเอาไว้แซบอยู่แล้วนะฮะผมเองก็เลยแบบเอออยากได้ปลายเนี้ยแม่งดังสะใจสนั่นลั่นทุ่งดีนะครับผมก็เลยเอาปลายเนี้ยให้เป็นโจทย์กับพี่เพชรไปแล้วก็พี่เพชรเดินใหม่ทั้งเส้นครับเดินตั้งแต่เอ่อ header ไปจนถึงปลายหลังรถผมเดินอยู่สองนิ้วครึ่งใหญ่ชิบหายเลยนะฮะใหญ่นะแต่ว่าค่อนข้างออกมาแล้วขับแล้ว smooth นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะโล่งเกินไปด้วยซ้ำกับเครื่องพันสองนะครับแต่ดันกลับกลายว่าออกมาแล้วค่อนข้างที่จะโอเคก็ถือว่าในส่วนของท่อเสียจบไปก็ราวๆนะท่อเสียถ้ารวมปลายหลังจะอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับผมหมื่นห้าขึ้นไปนะรวมรวมกับปลายหลังด้วยนะอยู่ประมาณนี้ท่อเป็นสแตนเลสทั้งเส้นรวม header ด้วยข้างหน้านะครับผมไปจนถึงปลายท้ายเลยพอติดตั้งคร่าวๆประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมต่อมาในส่วนของกล่อง อี ซี ยู นะครับผมกล่อง อี ซี ยู เนี่ยอย่างของปั๊บเองเนี่ยปั๊บใช้เป็น Max อี ซี ยู นะครับซึ่ง Max อี ซี ยู เนี่ยข้อดีอ่ะค่อนข้างเยอะ มีมีหลากหลายรุ่นนะซึ่งจริงๆแล้ว Brio เนี่ยมันเป็นลิ้นไฟฟ้าคุณสามารถเปลี่ยนเป็นลิ้นสายก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเองคิดว่าคิดไปคิดมาแล้วใช้เป็นลิ้นไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยค่อนข้างที่จะเสถียรสุดเพราะว่าหนึ่งเลยคือในเรื่องของ idle ครับเราไม่ต้องไปนั่งควบคุม idle แล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็ใช้กล่อง Max Sport Max เนี่ย Max อี ซี ยู มีประมาณอยู่ สี่ ห้า รุ่นนะครับผม Max Mini นะครับ Max Street Max Sport Max Race อ่ะประมาณนี้แล้วก็เป็นตัวสูงไปเลยแต่ว่าอย่างของปั๊บเนี่ยมันก็พอจะเป็นคือต้องให้กล่อง อี ซี ยู เนี่ยอ่านลิ้นไฟฟ้าได้ก็จะเริ่มสตาร์ทที่ Max Sport นั่นเองราคาคร่าวๆก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมในส่วนของกล่องนะหนึ่งเลยถ้า ซื้อกล่องที่ Max อี ซี ยู นะครับก็จะมีในเรื่องของการ burn สายไฟให้ระบบสายไฟเนี่ยอาจจะเจ้ากริดเนี้ยระบบสายไฟก็จะมีราคาหลาย rate นะครับ rate อย่างเช่นเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือใช้กล่องเป็น piggyback เพื่อพ่วงกับ อี ซี ยู เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น piggyback ก็เริ่มไปที่ หมื่นห้าพัน บาทหรือว่าถ้าเกิดเป็น step เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวดู step ต่อไปของของรถปั๊มนะชุดสายไฟทุกอย่างจะโละทิ้งออกหมดนะครับผม step ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบใส่สวิตช์เพิ่มนะครับเป็นสวิตช์ปั๊มติ๊กใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเพิ่มไปอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบตรงนั้นเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ตั้งแต่ หมื่นห้าพัน ไปถึง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่ condition นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของสายไฟเนาะต่อมาในเรื่องของ dyno นะครับ dyno ก็ถ้าเกิดซื้อกับที่พี่วี Max อี ซี ยู แล้วเนี่ยก็ จูนที่ Max อี ซี ยู ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นนะครับที่อื่นก็อาจจะมีค่า dyno เพิ่มขึ้นมา สองพันห้าร้อย นะครับหรือบวกบวกบวกขึ้นไปนะครับผมในส่วนของ tuner tuner ก็จะมีแต่ ห้าพันห้าร้อย บวกบวกขึ้นไปถึง แปดพัน เก้าพัน แล้วแต่ tuner แต่ละคนไม่เท่ากันก็อย่างของปั๊บเองเนี่ยก็มีพี่วีเป็นคนดูแลให้ครับทั้งกล่องนะครับผมแล้วก็ทั้งจูนแล้วก็ dyno ด้วยเช่นกันนะครับรวมรวบไปอยู่ในในอันเดียวกันนะครับผมลืมข้ามไปอันหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบน้ำมันนะครับระบบน้ำมันเนี่ยของผมเองได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่กรองปั๊มติ๊กใหม่เดินระบบน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมต้องการให้ทุกอย่างมันนับหนึ่งที่ที่ตั้งแต่แรกไปให้จนจบเลยในเรื่องของปั๊มติ๊กผมใส่ ดี ดับเบิลยู อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลูกเล็กนะลูกสั้นที่ใส่กับกระป๋องเดิมแล้วก็ใส่ถังน้ำมันเดิมด้วยเช่นกันนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะแล้วก็ในส่วนของกรองปั๊มติ๊กของแท้ศูนย์แล้วก็เบิกแท้ศูนย์เลยธรรมดาใส่ไปพร้อม regulate ตัวเล็กนะครับก็จะอยู่ประมาณที่ สี่พัน กว่าบาทนะ สามพัน สี่พัน ราวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ประกอบใส่กันไปพร้อมกับชุดท่อน้ำมันท่อน้ำมันก็ประมาณพันกว่าบาทนั่นเองแล้วก็ต่อสายเข้ากับของเดิมเพื่อเป็นกิ๊บล็อกติดเข้าไปเลยต่อมาในเรื่องของหัวฉีดหัวฉีดเนี่ยผมเองก็ใส่หัวฉีดสามร้อยนะครับผมสามร้อยก็ของ K ก็ได้จริงๆแล้วนะครับผมก็อยู่ประมาณ สี่พัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย ราวๆนี้นะครับผมก็อันนี้ก็หัวฉีดนะครับแล้วก็ให้ช่างไฟทางเจ้ากิจเป็นคนเดินสายไฟให้นะครับต่อมาหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำทางพี่ต่ายก็พี่ต่ายบางมดนะครับบางมดเรซิ่งก็เป็นคนสปอนเซอร์มาให้กับปั๊บเองซึ่งหม้อน้ำเนี่ยจริงๆแล้วราคาก็ rate อยู่ตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน ขึ้นไปนะครับผมก็อยู่ที่หากันได้นะครับแล้วก็หลอดพิเศษไม่พิเศษแค่ไหนฟิล์มหนาบางอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ที่เลยแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ราคา rate ตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง แปดพัน นะครับแล้วแต่สถานที่นั้นๆที่เราไปได้มานะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับของปั๊บยังใช้พัดลมเดิมอยู่นะครับเป็นสองตัวเพื่อปั่นเปิดทั้งสองทั้งสองตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมมองแล้วมันก็ยังใช้งานได้ปกติก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับมันมากก็ความร้อนก็คงที่ด้วยนะเพราะว่าผมถอดวาล์วน้ำทิ้งไปเลยนะครับผมการถอดวาล์วน้ำดีไหมก็อยู่ที่ ดุลพินิจของรถแต่ละคันนะครับอย่างถ้าเกิดรถเทอร์โบปั๊บแนะนำว่ามีก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารถ เอ็น เอ ไม่มีก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของวาล์วน้ำต่อมาในส่วนของภายในกันบ้างภายในก็จะเป็นเรื่องของเบาะนะครับเบาะเนี่ยก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะผมใช้รางรางเดิมซึ่งพวกแจ๊ส บี โอ อะไรพวกนี้รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันใช้รางเบาะเดิมได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ต้องการเตี้ยแบบ super low โคตรพ่อแม่ low อะนะฮะอันนั้นมันก็ไม่ไหว super low มากๆบางทีขับก็เหนื่อยแล้วก็ลำบากนะครับแล้วก็จะถามว่า super low ดีไหมดีครับดีตรงที่ว่าเหมือนเรานั่งอยู่กับพื้นเลยเวลาอาการรถมันออกเนี่ยเราจะค่อนข้างเห็นชัดกับการที่เราขับจริงๆนะครับผมก็แต่ว่าปั๊บเองไม่ได้ เอาขนาดนั้นนะปั๊บเอาแค่ให้มันความสูงที่แบบสามารถมองข้างหน้าเห็นชัดเจนนะครับผมวิวทิวทัศน์มองเห็นแล้วก็โอเคมองแล้วแบบค่อนข้างกวาดตาแล้วเห็นชัดไม่ใช่แบบหน้าปึ๊บแล้วแม่เห็นอยู่ปิ่มๆอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี่แข่งรถขับรถคนอื่นทีไรคนอื่นเขาสูงกว่ากูอ่ะไอ้ที่กูต้องหาเบาะมาเสียบตูดเพื่อเพื่อนั่งมองเพื่อให้เห็นวิวทิวทัศน์ที่มันชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยอันนั้นในในรูปแบบนั้นขับ endurance ยี่สิบห้าชั่วโมงเงี้ยโอ้โหขับแม่งอยู่มองไม่เห็นอ่ะก็ต้องแบบพยายามพยายามขยับตัวขยับตัวเอาอะไรเงี้ยนะครับก็ ส่วนตัวเองครับก็ อยู่ที่ความชอบแต่ว่าเบาะเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นขับ race ทั่วไปเราใช้เบาะพวกเขาเรียกว่าอะไรอะเบาะงานก๊อปงานไต้หวันฮะอะไรพวกนั้นนะได้เหมือนกันนะตั้งแต่ เจ็ดพัน กว่าบาทเป็นต้นไปนะครับมีก็จะมีเรื่องของประกับด้วยประกับก็คู่ละพันนะครับผมอยู่ที่ว่าจะใส่ข้างเดียวใส่สองข้างนั่นเองลงทุนก็ประมาณหมื่นต้นอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าอย่างของปั๊บเองเนี่ยมันจะต้องมี เอฟ ไอ เอ นะครับพอเบาะเป็น เอฟ ไอ เอ แล้วเนี่ยเบาะก็จะต้องอยู่ราคาที่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆถึง สี่หมื่น กว่านะครับหูกว้างไม่หูกว้างก็อีกเรื่องหนึ่งของผมก็ใช้เป็น Recaro ตัวหารเอาไว้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ในส่วนของชุดต่างๆที่นักแข่งควรจะต้องมีนะครับแล้วก็การลงทุนต่อๆไปอันนี้เดี๋ยวปั๊บจะเป็นคอนเทนต์ต่อๆไปสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะไปขับรถเล่นในสนามครับแต่ว่ากฎข้อบังคับคือต้องมีชุดต้องมีหมวกต้องมีถุงมือต้องมีรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำว่ามีที่เช่านะเดี๋ยวเอาเป็นว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูอีกที่หนึ่งละกันนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการลงทุนครั้งต่อๆไปนะครับต่อมาในส่วนของตัวจี๊ดพวงมาลัยครับในส่วนของพวงมาลัยหัวเกียร์นะครับคอพวงมาลัยอ่ะพวงมาลัยกับคอพวงมาลัยก่อนแล้วกันอยู่ที่ position ในการขับนะพวงมาลัยเนี่ยควรเปลี่ยนพวงมาลัยที่กระชับมือพอดีมือรอบวงเนี่ยอยู่ที่เราความชอบแล้วเราชอบวงเล็กก็จะเลี้ยวเล็กหน่อยจะชอบวงใหญ่ก็กว้างกว้างหน่อยนะครับมีตั้งแต่สามสามศูนย์มิลก็จะแคบลงมาหน่อยถ้าเกิดว่าสามห้าศูนย์มิลก็พวกสปง Spoon Mugen เหมือนอันที่ผมใส่สามห้าศูนย์มันจะกว้างขึ้นมานิดนึงโมโม่ V-Cross อะไรเงี้ย วี สามห้า ใส่ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนคอเนี่ยอยู่ที่ความชอบของตัวเองชอบเป็นแบบพับก็ใส่ชอบเป็นแบบถอดก็ใส่หรือจะไม่ไม่เอาไม่ถอดไม่ใส่เลยก็แล้วแต่สามารถได้เหมือนกันนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ใส่นะไอ้ตัวที่เป็นแบบ คอถอดคอพับอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ใส่เช่นกันนะครับผมผมจะใส่เป็นคอธรรมดาความสูงเท่าเดิมขับแล้ว position ขาเนี่ยยืดปกติพวงมาลัยวางดูแล้วว่าพอดีข้ออะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่ไกลเกินไปไม่ชิดอกจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับผมก็อันนี้ก็พวงมาลัยกับพวงมาลัยเบ็ดเสร็จก็ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ยี่ห้อที่ดีหน่อยนะครับก็พวงมาลัยก็จะดีหน่อยนะมันจะไม่ไม่โยกนะครับพวงมาลัยแท้เนี่ยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปก็อยู่ที่เลือกใช้กันละกันหามือสองได้ก็ประมาณ หกเจ็ดพัน อะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ที่ความชอบเช่นกันว่าอยากได้แบบไหนนะครับหัวเกียร์ก็ทั่วไปเลยครับหัวเกียร์ก็ตั้งแต่มีตั้งแต่หลักร้อยไปยังหลักหมื่นนะครับผมแล้วก็ belt นะครับ belt ก็อยู่ที่ขนาดแล้วอยากได้ขนาดสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วก็อยู่ที่ความชอบเช่นกันแต่อย่างของปั๊บใช้ belt เอ่อ เอฟ ไอ เอ นะครับแล้วก็เอ่อมันจะเป็นเกาะกับฮานนะครับเพราะว่าขนาดของฮานมันกว้างแค่ประมาณสองนิ้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใส่สามนิ้วมันก็จะปลิ้นออกข้างนะครับเวลาล็อก belt จริงเนี่ยมันจะแบบหลุดออกจากไหล่นะครับก็ค่อนข้างอันตรายเราก็เลยต้องใช้ที่มันพอดีกับสายก็อันนี้ก็คือในส่วนของภายในละแล้วก็ต่อมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ก็อยู่แต่ละรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็น car club เขาก็จะมีแบ่งเป็นคลาสเอานะคลาส A B C ในรุ่น หนึ่งพันสองร้อย under หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย over หนึ่งพันห้าร้อย over อะไรเงี้ยนะครับ Turbo เอ็น เอ อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปศึกษารายการเอาว่าเราวิ่งในแบบไหนแต่รถปั๊บเองเนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย จูนวันนั้นก็จูนหนึ่งร้อยหกสิบม้าถือว่าแน่นเอียดแล้วเหมือนกันนะครับก็สุดๆแล้วเหมือนกันนะครับถามหลายคนถามมาเยอะว่าทำอะไรบ้างบอกตรงเลยครับว่าเครื่องตัวนี้คือเครื่องเดิม standard มีกระเดื่องครับกระเดื่อง จี อี แจ๊ส จี อี นะแล้วก็มีเปิด port เล็กน้อยนะครับผมก็ที่เหลือเดิมหมดครับแล้วก็ที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วก็ในส่วนของกฎกติกาก็คอยดูเอาละกันนะครับว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเหมาะที่จะวิ่งกับรุ่นไหนซึ่งรถของปั๊บเองมันคือ Super Eco Super Eco ก็คือตั้งแต่เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ลงมาไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นนะ หนึ่งพันสองร้อย ลงมานะครับผมก็คือเรา กฎเกณฑ์ข้อกำหนดของเรามีอยู่เท่านี้นะครับเราก็เลยตั้งเป้าหมายของเราไว้เพียงเท่านี้เท่านั้นเองนะครับก็เลยอยากให้เข้าใจนะว่าการที่จะไปวิ่งในสนามบางทีเนี่ยถ้าเป็นแบบ track day ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเขาก็จะแบ่งเป็นคลาสเอาเราก็วิ่งตามคลาสเอานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในการแข่งขันจริงเนี่ยก็ก็จะมีในเรื่องของ ซี ซี รถเพิ่มเข้ามาเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเพิ่มเข้ามาคลาสเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับก็ในส่วนของการลงทุนเพื่อมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยแพงไหมมันแพงครับแต่ว่าเอ่ออย่างที่ป๊อปเคยพูดเสมอว่าในการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันถ้าคุณเล่นเพื่อเอาสนุกได้ครับเล่นเพื่อเอา connection ได้ครับแต่ว่าของผมเองเล่นเอาทั้งสองอย่างแล้วก็เอามาพัฒนาให้กับทีมช่างแล้วก็ของร้านเราเองด้วยเช่นกันประสบการณ์มันหายากครับมันไม่ได้หากันง่ายๆมันไม่ได้ คือบางบางครั้งแล้วเราอยู่ในร้านทุกๆวันเนี่ยเราทำงานแบบเดิมๆมา สี่ห้า ปีสิบกว่าปีอะไรเงี้ยมันก็จะยืนอยู่ที่เดิมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เปิดมุมโลกทัศน์ในการลงทุนเพิ่มไปในสนามอ่ะ คุณจะเพิ่มมาอีกร้อยเท่าครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับในที่คุณอยู่ในที่เดิมนั้นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนตัวเองก็มองว่าในการลงทุนครั้งนี้ป๊อปค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ครับแล้วก็เราก็ได้ทั้ง connection ด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์เพิ่มเติม ทุกอย่างมาค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะครับจากประสบการณ์ที่ป๊อปได้มานะไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างรถแข่งที่ผมเคยแข่งมาผมแข่งมาเป็นสิบปีแล้วนะครับที่แข่งแข่งมาก็ มีทั้งผิดหวังแล้วก็สมหวังด้วยเช่นกันนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการแข่งขันมันไม่มีความแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่าอยู่ที่เป้าหมายของตัวเองแล้วกันว่าเราจะนำมาใช้ในรูปแบบไหน นะครับผมก็ประมาณนี้นะที่เหลือเดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าการลงทุนครั้งต่อไปผมมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง